สวัสดีค่ะ Enjoy Life Style in Denmark เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ในครัวจ้ะ เลิกงานมากอะไปซื้อของมากอะ เขามาบ้านมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิมาโชว์หยังฮู้บ่จ๊ะ ดอกไม้สวย <laughs> บ่แม่นดอกไม้สวยเด้อจ้ะที่จอยจอยสิโชว์ สิอันอันนี้จากของขวัญจากที่ทำงานเด้อจ้ะเด้อ ของขวัญจากที่ทำงานจ้ากะสิเอามาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามีหยังแหน่แต่ว่าเบคอนนี่จ้ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะนะ นี่เบคอนนี่ <laughs> มันมีสามแพ็คนะจ๊ะแต่จะซอยไปแล้วแพ็คหนึ่ง ซอยไปใส่ที่จ้าพุ่น ไอ้ที่จอยยืนเฮ็ดกับเขาวอยู่พุ่น เพิ่นเฮ็ดอันเส้นนั่นพาสต้าใส่อัน ใส่กับเบคอนจ้ะ Bare luk skat, jeg tror den er færdig.
Tror jeg.
Ja. <laughs> น่าจะ
Hvad betyder det?
มาเบิ่งแล้วกินตัว อันนี้ก็สิเป็นเนื้อได้อจ้ะเด้อที่เป็นเนื้อ Bare spise skat. อันนี้ก็เป็นหมูอัน หมูสันนอกเนาะเขาเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ มีหนังพร้อมจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้มันเป็นอันเนื้อบดนะจ้ะได้เป็นเนื้อบดผสมของอันเนื้อหมูกับอันเนื้องัวจ้ะ เนื้อหมูกับเนื้อวัวผสมจ้ะเพราะว่าเขาเขียนอยู่ กรีซกับอันเอ่อ อีหยังก่อนนี่ อ่านบ่ออกจ้ะ <laughs> อ่านอ่านผิด แล้วก็แบบนี้เป็นอัน เป็นไอ้ไอ้ บ้านเฮาก็เอิ้นไส้กรอกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเป็นไส้กรอกของคน DENMARK เนาะจ้ะเนาะ Julemedister ว่าซั่นเขาว่าจะเป็นไส้กรอกของคน DENMARK เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตับบดจ้ะ ตับบดใส่เบคอนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกจ้า ไส้กรอกเอาไว้ถ้าปิ้ง ถ้าย่างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สลามี่จ้ะเขาเอิ้นสลามี่เนาะบ้านพวกเขาเอิ้นสลามี่เนาะจ้ะเนาะ รสชาติมันก็สิออกบ่ค่อยส้มคันแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าเอิ้นส้มแท่งอะล่ะจ้ะเว้าก็เว้าซะ เนาะจ้ะเนาะแท่งบักใหญ่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสันในหมูจ้านี่สันในหมูแล้วจ้ะเด้อ สันในหมูได้มาสองเส้นจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อสันจ้ะเนื้อหมู เนื้อหมูเอิ้นเนื้อสันบ่มีบ่มีหนังนะจ้ะเด้อ เฮ็ดแบบบ่มีหนัง แบบนี้แบบมีหนังนี่เขาไว้ถ้าอบใส่อันอันมื้อคริสต์มาสตอนแรกเนาะจ้ะเนาะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแนวใส่พวกห่อข้าวจ้ะ คุณละพื้นเสือสันเขาว่าจ้ะ ผลเลขค่ะ ของกระจอกกระแจกจ้ะ นี่ละจ้ะที่ได้มามื้อนี้ล่ะ ของขวัญจากที่ทำงานนะจ๊ะเนาะได้สุปีจ้ะ อุ้ย ผู้ลังคนหิวข้าวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่งจานไว้ให้จอยน้ำจอยจอยว่าบอกแล้วกินก่อนหลดปะนะ อบไก่จ้ะ เบิ่งอบไก่อาทิตย์จักบาทกัน เสียกอดอุเวสแกตวะ พูดนะกะ จ้าไก่อบ อันนี้ละจ้ะเมื่อกี้เพิ่นยืนนั่นพัดอยู่เมื่อกี้นี่ อืมเสียกูย ปัตตานีเซให้มาเบิ่งอัน ผักชีจ้ะ ผักชีลาวเนาะจ้ะเนาะ ฝากหมู่อันฝากเพื่อนชายเวียดนามจ้ะเพิ่นซื้อมาให้ อันเพิ่นอยู่ทางออหูดเพิ่นละซื้อมาฝากเพิ่นซื้อมาให้จ้ะ ซื้อมาอย่างละสามกำไปจะแบ่งกับอันอันมาดามเห็ดเพิ่นจะไปกับแบ่งกับน้องแพทเพิ่น จะก็สามกำมาดามเห็ดก็สามกำงามๆเด้อล่ะจ้ะก็สีเหลืองๆเนี่ยล่ะเนาะ บางกำก็งามมึงใส่ใจก็สิบ่เลือกแนวผู้ชายซื้อของ ผู้ชายซื้อของผู้ชายผู้ชายบ่ค่อยเลือกหรอกจ้ะเห็นหยังจ้ะก็สิหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาซั่นตัว อันนี้ก็เป็นผักหอมป้อมเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะ ถือขนาดเด้อเดี๋ยวนี้ ผู้ละสามกำกับมาดามเฮ็ดเพิ่น งามแท้เด้อจ้ะพุ่นน่ะ กำบักใหญ่นึง อบอวบซะละเฮ็ดอัน อิหยังก็ละเฮ็ดอันแปะ ไก่ห่อเมี่ยงไก่เนาะจ้ะบอกแปะสะไปแล้วเฮ็ดเมี่ยงไก่จ้ะ งามขนาด กำบักใหญ่หนังสือมาจากอันออฮุสก็เจ้าเป็นอัน อันโล่งตลาดใหญ่เด้อจ้ะเด้อมีอันผลไม้ ก็บ่มีทุกสิ่งทุกอย่างดอกจ้ะแต่ว่า มันเป็นของคนอันอันของคนอัน เอ่อของคนมุสลิมขายของนะจ๊ะเนาะเขาเจ้ามีแต่เนื้อเขาเจ้าบ่มีเนื้อหมูได้ขายในในตลาดนั่น <laughs> เขาเจ้าบ่เอาเนื้อหมูมีแต่เนื้อมีแต่เนื้อเนื้อแกะ กับเนื้อนี่ล่ะจ้ะเนื้องัวนี่เขาเจ้าขาย ส่วนมากสิเป็นเนื้อแกะมากกว่าจ้ะ เนาะจ้ะนี่ผักชีสวยๆกับผักอันหอมป้อม คนอุดรเอิ้นผักหอมป้อมนะจ๊ะเนาะ กับ ผักชีไทยพี่ผักชีลาวแล้วเขาเจ้าเอิ้น มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายจ้ะ จากการกินแซ่บกินนัวมาตั้งแต่ที่ทำงานที่ทำงานเพิ่นก็เลี้ยงเนาะ นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเอิ้นอันลูกชายหลามากินข้าวกับพ่อเพิ่นจักบาทกันเด้อจ้ะเด้อ มาแล้วจ้ะเอิ้นลูกชายมากินข้าวละ กินข้าวกับเป็นหมู่พอสวัสดีนะลูกหลา
นะครับ
อืมสวัสดีครับไอ้ทิดข่อยนั่งเฮ็ดตูดปูดอยู่ บ่มีการสวัสดียากนำกิน <laughs>
Har vi mere cheese så?
มีอยู่ในตู้เย็นนั่นล่ะไปเอาเบิ่ง ไปเอิ่นข้อออกมากินข้าวบางหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่มาเดี๋ยวได้จังใด มากินข้าวเป็นหมู่พอ อันนี้กล้วยไม้อัน เพื่อนที่ทำงานเพื่อนเดินพากันซื้อมาให้ได้นี่จ้ะ งามขนาด ยาวสับ ดอกเป็นพวงยาวขนาดจ้ะ แล้ว เมื่อกี้เอาพักกัน ซุบๆใส่น้ำเป็นไว้ข้างนอกไว้ใส่มาดามเฮ็ดเพิ่นจ้ะ มื้ออื่นมันจังมันจังสิชื่นบาน มันกำลังเหี่ยวอยู่ โทรทัศน์ก็เปิดไว้ นี่แหละจ้ะบรรยากาศของการของบ้านนี่ พ่อกับลูกนั่งกินข้าวอยู่พุ่น เดี๋ยวจอยเมียนขั้วจักบาทก่อนเด้อจ้ะเด้อ